บท้าชอป by O Shopping
มาแล้วสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการดีลลับท้าชอปสวัสดีวันหยุดนะคุณผู้ชม แต่บอกเลยนะว่าใครที่เปิดมาเจอดีลลับท้าชอปวันนี้ โชคดีที่สุด เพราะวันนี้นะคะมีโทรศัพท์มือถือ Exclusive Style แบบว่า ลดมากคือมันเป็น limited แล้วก็โปรโมชั่นคือดีมากๆ ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีลูก
สวัสดีครับแม่สวัสดีฮะคุณผู้ชมฮะ
โอ้ ยลูกแม็กมาทีไรนี่คือต้องเป็นแบบอะไรที่แบบสินค้าแบบดีลดไฮเทค
ถูกต้องเอาวันนี้เอามือถือมาฝากเช่นเคยฮะแต่ว่าไม่ใช่มือถือสมาร์ทโฟนนะฮะเป็นมือถือที่เอาใจผู้หลักผู้ใหญ่ฮะเพราะเดี๋ยวนี้เชื่อไหมก็ยังมีหลายท่านที่อยากได้มือถือปุ่มกดแต่ปุ่มกดเครื่องเก่าบางทีมันเก่าเก่านะแม่นะแต่ว่าวันนี้อยู่กับรุ่นใหม่ฮะนี่เป็นปุ่มกดก็จริงแต่เป็นรุ่นใหม่
อืม นี่ก็ชอบนะ อืม วิหน้าจอใหญ่นะ เออ
หน้าจอใหญ่เป็นจอสีตัวเลขใหญ่เสียงก็ดังแบตก็อึดถ่ายรูปก็ได้มีไฟฉายด้วย
ตัวเลขใหญ่ด้วย เออ ไฟฉายก็ลดเหรอ
เชื่อไหม
ไหนแอบดูสิ
เนี่ยเห็นแบบดูสวยๆทันสมัยเป็นปุ่มกดแบบนี้
เฮ้ย อุ้ยสว่างมาก
วันนี้จัดไปราคาประหยัดนะแต่ว่า
อ่ะ ขอโปรยังไง
เขาบอกว่า ดีลลับท้าช็อปมันต้องมีแบบของแถมถูกไหมเนี่ยปกติจะตั้งใจขายเซตนี้นะคุณผู้ชมฮะ
ต้อง ต้องโปรลดไง เออเออ
สามสีเลือกเอาว่าชอบสีไหน
สามสี อุ้ยสีสวยหมดเลยอะ
และคุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
ได้อะไรบ้างยังไงหมายความว่าเครื่องละเหรอ
เอา เครื่องละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทฮะแม่
และเลือกสีได้ไหม
เลือกสีได้ฮะเขียวฟ้าดำชอบสีไหนเลือกสีนั้นเลย
เลือกสีได้ เครื่องละหนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทแล้วไม่ได้อื่นเหรอ
ถูก ก็นี่ไงก็รอแม่เนี่ยผมเตรียมของขวัญมาให้แม่เนี่ยแต่แม่จะเลือกได้อะไรแล้วแต่แม่จะเฮงนะ
โอเค ถ้าอย่างนั้น แม่ขอกดเลยละกัน เพราะว่าเครื่องเดียวมันไม่ใช่
<laughs> จ้ะ เหรอไม่ได้เหรอ
เออ ไม่ได้มันต้องเพิ่มถ้างั้น
<laughs> อ่ะอ่ะ
ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมหนึ่งสองสามไปโปรพิเศษมีอะไรอีก
ครับ อ่ะแล้วแต่ดวงนะ
มีอะไรอีกวันนี้
ไหนดูซิดูซิดูซิ
ไม่แถมได้ไหมแม่
ไม่แถม <laughs> มันพันเก้าสิบเก้ามันถูกแล้วนะ
ไม่แถม อะไรอ่ะ
โอ้ยได้แถมซิมเหรอ
แถมว้ายแถมฟรี
โอ้โห เดี๋ยวนะ
ซิมโทรศัพท์หนึ่งพันบาท
โทรแม่แล้วขากลับแม็กไม่มีค่ารถเลยเนี่ยแปลว่าพันเก้าสิบเก้าคุณได้ซิมโทรฟรี หนึ่งพัน บาทด้วย
เฮ้ยเลิศมาก
อาตายแล้วเหลือมือถือผมเหลือแค่เครื่องละเก้าสิบเก้าบาทเอง
เอามาคุณเอ็มมาเลยมาเลยคุณเอ็มมาวางว่าได้ว่าได้จริงๆนะนี้นะวันนี้นะ
เอาซิมไปด้วยนะ อาจัดไปคุณผู้ชมฮะ
ได้ซิมนะ
ถ้าแม่อ๋อมกดได้มือเฮงขนาดนี้เดี๋ยวผมแถมให้นี่เป็นซิมโทรฟรี
เออ
หนึ่งพัน นาทีมูลค่า หนึ่งพัน บาทฮะ
โห
เอาไปเลยฟรีๆเป็นซิมพร้อมใช้ใส่ปุ๊บโทรออกได้ปั๊บฉะนั้น หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทแถมซิมโทรฟรี หนึ่งพัน บาทเท่ากับวันนี้มือถือเก้าสิบเก้าบาทเองแม่
มือถือเครื่องละเก้าสิบเก้าบาท เพราะว่าเราให้ซิมโทรฟรีไปอีก หนึ่งพัน บาทวันนี้คุณจ่ายเพียงแค่
ถูกต้อง
หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท โทรมา หนึ่งสองห้าสอง ไลน์แอดช็อปวันสามสิบเอ็ดสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอเดี๋ยวนี้เลยนะ รับประกันหนึ่งปีด้วย
รับประกันหนึ่งปีฮะอยากได้ตอนนี้รีบโทรได้เลยนะฮะแล้วก็
โห รสมากเลยอ่ะ
ง่ายมากฮะรอจ่ายเงินให้กับคนส่งของที่หน้าบ้านได้เลยซื้อของกับโอช้อปปิ้งไม่ต้องโอนตังมาก่อนนะจ๊ะ
เออ แล้วรุ่นนี้ฟังก์ชันเขาเป็นยังไงบ้างลูก
อยากให้ดูหน้าตาเพราะถ้าพูดถึงมือถือปุ่มกดหลายคนจะคิดว่าเชยมากแต่อันนี้ดูดิดูสวยแล้วก็ทันสมัยอันนี้เป็นสีเขียวนะแล้วก็มีการเรียงกล้องสามจุดแบบนี้ดูดีมากๆที่สำคัญฮะหลายคนบอกว่าอยากได้จอใหญ่ๆ
เออดูหน้าตา อืม สีสวยมากเขียว โอ้เขียวแบบดีมากอ่ะ จ้ะ
จอใหญ่มาก เนี่ยเป็นปุ่มกดที่จอใหญ่มากอาเทียบกับปุ่มกดรุ่นก่อนก็ได้ดูตรงนี้นิดนึงครับคุณผู้ชมฮะ
เหลือเจ็ดสิบเซนแล้วนะ
เจ็ดสิบเซนแล้วเหรอ
จริงๆ
คือใครใช้ทันรุ่นนี้ไหมรุ่นจอกระจิ๋วหลิวเล็กๆเนี่ย
แม่ทันแม่อ๋อมทัน
เออ อันนี้ไม่ได้ถูกนะฮะหลายพันเหมือนกันนะฮะแต่วันนี้อัปเกรดมาให้ฮะจอใหญ่มาก
ทันอันนี้ทัน เออ ไม่แล้วเวลามีปุ่มกดแบบนี้คือเราก็จะแบบพวกผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเวลากดเนาะก็จะสบายอ่ะ
จ๋า เขาเขาจะได้ดูชัดแล้วก็ไม่ใช่แค่ตาดูอย่างเดียวนะฮะเพราะเวลากดหูต้องฟังด้วย
เออ จ้ะ ทำไมเป็นยังไง
รุ่นนี้เวลากดฮะคุณผู้ชมมันจะมีเสียงด้วยเนี่ย
มีอะไร มีอะไรพิเศษ
หนึ่ง สอง ห้า สอง
ใครพูด ใคร
แหม่เล่นใหญ่เหลือเกินออมสกาวใจมือถือ
อยู่ไหน ออกมา ออกมา
เขามีลำโพงเขามีลำโพงลำโพง
ใคร ใครพูดเมื่อกี้
มือถือเขามีลำโพงอยู่ด้านหลัง
อ๋อ
เสียงมันดังเพราะเขามีลำโพงฉะนั้น
อ๋อ ไม่ หมายความว่าเวลาเรากดอะ
จ้ะแม่
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะแบบเผื่อพลาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะได้ยินด้วย
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เขาตาไม่ดี
เหลือสี่สิบเซนละ
อ่าเราเลยเอาจอใหญ่ๆให้ผู้ใหญ่เขา
เออแล้วก็กดแล้วมีเสียงด้วย
หูไม่ดีเราก็เลยเอาลำโพงใหญ่ๆให้
เออ ดี
แล้วผู้ใหญ่เขาขี้ลืม
ชอบอ่ะ เออ
เราเลยเอาแบตอึดๆให้แม่เชื่อไหมว่ารุ่นนี้นะฮะชาร์จแบตหนึ่งหน
อะไรอ่ะ อยากมาดูใกล้ๆเลย ฮะ
ชาร์จแบตหนึ่งหนอยู่ได้สิบห้าวัน
แล้ว เฮ้ย
หวยออกค่อยชาร์จอีกที
โทรมาหนึ่งสองห้าสองคุ้มมากวันนี้ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทแถมซิมโทรฟรีไปอีกหนึ่ง
ถูกอ่ะให้ดูซิมนิดนึง
เออประกันด้วยประกันหนึ่งปี
ให้ดูซิมนิดนึงคุณผู้ชมซิมโทรฟรีอันนี้เป็นซิมพร้อมใช้นะฮะ
เออ จ้ะ
และรุ่นนี้ใส่ได้สองซิมแปลว่าคุณไม่ต้องทิ้งเบอร์เก่านะฮะเบอร์เก่าใส่ซิมหนึ่ง
เร็วๆสายแน่นมากเลยตอนนี้
เบอร์สองใส่ซิมสองฮะเอาไปเลยโทรฟรี
อ่ะ
หนึ่งพัน นาทีนะโหโทรกันเพลิดเพลินเลยจ้า
จ้ะ เพลิดเพลินวันนี้เฉลี่ยแล้วเครื่องนี้นะคะเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
เก้าสิบเก้าบาทจ้ะ
เฮ้ยคุ้มมากเลยอ่ะ
ถูกแล้วก็ใครอยากได้ก็ซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ฮะ
เออ เลือกสีก็ได้อ่ะ
จะมีสามสีอ่าชอบสีไหนเอาเลยตามอัธยาศัย
อ่ะ สีฟ้าก็ชอบสวยอ่ะ
ก็วันนี้เลือกมาให้ครบทุก character จะเป็นสีเขียวอันเนี้ยมันเป็นสีเข้มแต่ดูดีไม่น่าเบื่อหรือใครอยากได้สายเกาหลี
จ้ะ เออ เขียวก็ดูดี
ก็สีฟ้าแบบที่แม่อ๋อมถือก็สวยหรือว่าสีดำฮะ
สีฟ้าก็สวย ฮัลโหล
เผื่อฝากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุไงอันเนี้ยสีดำดูแลง่าย
เออ แล้วกล้องล่ะถ่ายรูปชัดไหมอ่ะ
กล้องถ่ายรูปสวยมากเดี๋ยวถ่ายรูปให้แม่ดูสักรอบไหม
ได้ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถ่าย
จริงจริงๆอ่ะแอบถ่ายแม่อ๋อมไปแล้วรอบหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
ไหนดูสิ ถ่ายรูปสิ
ผมให้ออกออกออกได้ไหม
ไหนเมื่อกี้ถ่ายแม่เป็นไง
ออกออกได้ไหมออกได้ไหมนี่
ออกได้สิออกได้
ออกได้นะแม่นะ
ออกได้อะดูดิ
นี่สวยไหม
เฮ้ยแสงดีนี่สวยด้วย
ถ่ายถ่ายดีนะคุณ
เหลือสามสิบเซนแล้ว
เอาไว้ถ่ายรูปถ่ายหลานถ่ายดอกมงถ่ายดอกไม้นะหรือว่ากล้อง
เป๊ะเลยอ่ะ
ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญนะฮะเจอมิจฉาชงมิจฉาชีพก็ถ่ายอันนี้ไม่ได้หมายความว่าแม่อ๋อมเป็นมิจฉาชีพนะฮะอันนี้อะไรฮะแม่
อุ้ยหน้าก็ใสด้วยอ่ะเนี่ยเห็นไหมใช้
บ้า
นี่ไฟฉายคือชัดมากสว่างมากเลยอ่ะ
อะไร โอ้ไฟฉายก็มี
แล้วเวลากลางคืนใช่ไหม
บางคนเขาจะเอามือถือไว้ในตะกร้าเชียนหมากไงเกิดลุกขึ้นไปอันนี้จริงๆแม่
กลางคืนอ่ะ โอ๊ย
เกิดลุกไปเปิดฟงเปิดไฟเงี้ยคุณเดินตามทางเนี้ยคุณก็เปิดไฟฉายไปได้
เออ เออ อ๋อดีมากอันนี้
รวมทั้งอีกอย่างหนึ่งที่เป็นฟังก์ชันสำคัญสำหรับผู้ใหญ่คือผู้ใหญ่เนี่ยถึงเวลาฉุกเฉินแล้วจะหล่นจะโลกจะกดเบอร์ไม่ถูก
อะไรอ่ะ อืม อืม
มันจะเมมเบอร์โทรลัดได้นะฮะอย่างเนี้ยผมเมม
ก็คือทำได้หมดเหมือนเออ
อ่าเป็นเอส โอ เอส อย่างเงี้ยผมเมมเบอร์หนึ่งไว้อ่ะคุณก็กดเบอร์หนึ่งค้างมันก็จะโทรไปที่เบอร์ที่เราเมมไว้เนี่ยขออนุญาตเปิดลำโพงหน่อยได้ไหมแม่
อ่ะเบอร์หนึ่ง อ๋อคลังสินค้า
มีคนรับไหมเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะรับไหมเนี่ย
โทรไปทำไมอ่ะโทรไปทำไม อ๋อเออลองนี้ลองนี้โทรไป
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลคุณตอนนี้เป็นไงบ้างเหลือกี่เครื่องเนี่ยเนี่ยแม่ออมเขากดเนี่ยแถมซิมหนึ่งพันเนี่ยขายดีบอ
เสียงดังมาก
ค่ะ ตอนนี้สีฟ้าเหลือห้าค่ะสี
ฮะ
เอา
เขียวเหลือเจ็ดค่ะ
สีฟ้าเหลือห้าเครื่องเองนะคุณผู้ชมแล้วอะไรอีก
เออ อะไรนะอะไรอีกทีนะฟ้าเหลือห้า
สีดำล่ะสีดำเหลือเท่าไหร่ลูก
ค่ะ ฟ้าเหลือห้าค่ะ เขียวเหลือเจ็ดค่ะ
แล้วดำอ่ะดำมีไหมยังอยู่ไหม
ดำพอมีอยู่ค่ะ
ตามพอมีแต่ฟ้าเหลือ
อ่ะอ่ะ ก็น้อยทุกสีเลยแม่
รีบโทรมานะคะ
น้อยแล้วใครที่ชอบสีฟ้าต้องรีบโทรหนึ่งสองห้าสองวันนี้หนึ่งเครื่องนะคะเฉลี่ยแล้วนะคุณจ่ายเพียงแค่เก้าสิบเก้าบาทนะเครื่องนี้เพราะว่าแถมซิมโทรฟรีไปอีกหนึ่งพันบาท
อ่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณ จ้ะ ก็ ก็เพราะวันหยุดไงแล้วเอาของแถมมาให้แม่
เออ จ้ะ
แล้วแม่ดันมือเฮงด้วยกดได้ซิมโทรฟรีด้วย
แล้วได้อีก วันนี้จ่าย หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทได้โทรศัพท์ไปหนึ่งเครื่องแล้วก็ซิมโทรฟรีไปอีกหนึ่งเครื่องรับประกันหนึ่งปี
ถูกต้องอ่ะ เลือกสีแล้วกันแต่ละสีมีน้อยนะฮะและที่สำคัญฮะของแถมคือซิมโทรฟรีมีน้อยมาก
อืม อืม
ฉะนั้น หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทได้ทั้งมือถือย้ำนะฮะว่านี่เป็นปุ่มกดรุ่นใหม่รองรับสัญญาณทั้ง
เออ
สี่จี และก็
จ้ะ
ห้าจี
ได้สะดวกด้วย
จอใหญ่จอสีปุ่มใหญ่เสียงดังแบตอึดและมีซิมโทรฟรี
เออ ค่ะ
หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน นาทีให้ด้วย
คุ้มมากนะแล้วเสียงชัดด้วยถ่ายรูปก็สวยด้วย
คุณแม่ ถูกต้องราคานี้
อ๋อ
บอกไว้ก่อนนะฮะถ้าเกิดไปซื้อตอนอื่นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นราคาเต็มนะคุณลองนึกย้อนกลับไปในยุคที่เรามีมือถือปุ่มกดแรกๆเครื่อง
ค่ะ อืม อืม
แปดพัน เก้าพันหมื่นหนึ่ง
เป็นหมื่นก็มี
เดี๋ยวนี้เหลือพันเดียวและยิ่งทุกคุณโทรตอนนี้ได้ซิมโทรฟรีไปนะเท่ากับเครื่องเหลือเก้าสิบเก้าบาท
เป็นหมื่น ฟ้าเหลือสี่เครื่องแล้วนะ
เอา
ฟ้าเนี่ยเหลือสี่เครื่องแล้วเขียวก็เหลือสี่เท่ากันเลย
ให้ดูฟ้าหน่อย ถูกต้องอ่ะดูสีหน่อยดูสีหน่อยสีฟ้ามันจะ
สวยมากเลยอ่ะ
มันจะเป็นฟ้าอ่อนๆเนาะดูเกาหลีดูทันสมัยมากนะฮะหรือว่าจะเป็นสีดำก็ได้หรือว่าสีเขียวก็ได้อ่ะโอ๊ยตายแล้ว
ฮัลโหล แม่เอาสีอะไรแม่เอาสีอะไรแม่อะไรนะ แม่เอาสีอะไรนะ
เขาคุยแล้วเขาโทรคุย
อ๋อเอาเอาสีฟ้าเหรอได้ได้ได้เดี๋ยวจะรีบโทรเลยนะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
เออ เอ้า
เฮ้ย สายแน่นมากเร็วๆรีบโทรเพราะว่าแม่ฉัน
ลูกค้าถามมาว่า เก้าสิบเก้า บาทจริงไหมเนี่ย
เอาจริงดิ
จริงดิก็ราคานี้ไงก็เมื่อกี้ก็เห็นพร้อมกันเนี่ยคุณผู้ชมรายการสดนะแม่อ๋อมกดได้นะ
เนี่ย หมายความว่าคือคุณจ่ายโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้
เออ
เก้าสิบเก้าบาทและคุณได้ซิมโทรฟรีไปอีก
เออ ครับ
หนึ่งพัน บาทคือฟรีวันนี้จ่าย
ถูกเอาขอ
หนึ่งพันเก้าสิบเก้าบาท
ขออนุญาตพูดนิดนึงนะแม่เรื่องนี้สำคัญนะคืออย่างนี้ฮะเดี๋ยวนี้ตอนนี้ยุคนี้มิจฉาชีพเยอะมาก
อ่ะพูด จ้ะ
ถ้าคุณทิ้งสมาร์ทโฟนไว้กับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุที่ท่านไม่รู้เรื่องอะไรเลยท่านอาจจะกดลิงก์
เออ อืม
กดนู่นกดนี่แล้วเงินอาจจะหลุดออกจากบัญชีได้
จริงอันนี้เรื่องจริง
แต่ถ้าเป็นมือถือแบบปุ่มกดแบบนี้ฮะจะไม่มีแอปเรื่องของธนาคารเรื่องของการโอนเงิน
เออ อ๋อ อันนี้คือใช้โทร
เหมาะกับผู้ใหญ่คือคุณเอาไว้โทรได้คุณเอาไว้รับสายได้
เออ โทร ถ่ายรูป
คุณเอาไว้ถ่ายรูปได้คุณเอาไว้ฟังวิทยุได้
เออ อ่ะ
แค่นั้นพอคุณไม่ต้องยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องธุรกรรมการเงินเลยฉะนั้นจะปลอดภัยกว่าไหมฮะถ้าเกิดคุณทิ้งรุ่นนี้ไว้กับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุที่บ้าน
ไม่มี ปลอดภัย ก็ดีนะอันเนี้ยเพราะว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็บางทีก็ไม่สามารถที่จะทำนู่นทำนี่แอปนู่นแอปนี่เขาก็งงไงงง
ถูกต้อง ถูกต้อง รวมทั้งหลายๆท่านฮะทำกิจการร้านอาหงร้านอาหารรับออดงออเดอร์เนี่ยอยากได้มือถือที่อึดๆถึกๆทนๆถูกไหมเอาไว้ให้ลูกน้องลูกน้องรับส่งรับสายฮะรุ่นนี้ก็เหมาะเหมือนกันจ้า
อืม อืม เออเออเออถูก ยี่สิบเซตสุดท้าย
ยี่สิบเซนสุดท้าย
ยี่สิบเซนไม่เพิ่มเหรอ
ไม่รู้ว่าก็มันมีแค่คือซิมมัน
มัน ฮะ
ค่าซิมผมก็หมดตังค์แล้วแม่
ไม่ใช่เพราะว่ามันดีมากนะนานๆมาทีนะ รุ่นนี้ยังไม่เคยขายเลยนะแม่อ๋อมอะ
แถมซิมพันหนึ่งเนี่ยเท่ากับมือถือเก้าสิบเก้าบาทนี่ไม่มีค่ากำลงกำไรเลยนะ
เหมาะกับใครบ้างดีกว่ารุ่นนี้ มือถือรุ่นนี้เหมาะกับใครบ้าง
<laughs> อ่ะใครกำลังหามือถือสักเครื่องฮะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุท่านชอบแบบปุ่มกดเพราะท่านไม่ต้องการเทคโนโลยีอะไรมากมาย
อืม อืม ไม่ต้อง
ไม่อยากได้แอปพลิเคชันอะไรท่านต้องการมือถือปุ่มกดที่จอใหญ่ปุ่มใหญ่เสียงดังแบตอึดและมีซิมโทรฟรีแบบนี้จัดได้เลยฮะนี่คือ
ไม่อยากงง อืม เออ
Inovo NANO สีเขียวสีฟ้าหรือว่าสีดำสวยทุกสีอ้าวอยากได้
เฮ้ยจะหมดแล้วเร็ว จะหมดเวลาแล้ว
หนึ่งสองห้าสองนะหนึ่งสองห้าสองรีบโทรนะ
หนึ่งสองห้าสองต่อเวลาได้ไหมต่อเวลาเร็วจะหมดแล้วเร็วเร็วเร็ว
ให้เวลาอีกห้านาทีถ้าเกิดโทรมาในห้านาทีนี้ยังได้ซิมโทรฟรีจ้า
สีเขียวจะหมดจ้า สีเขียวจะหมดสีฟ้าใกล้หมดรีบโทรหนึ่งสองห้าสองวันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทได้มือถือหนึ่งเครื่องแล้วก็ซิมโทรฟรีไปอีกหนึ่งเบอร์
ถูกต้องครับ
โอเควันนี้รองรับด้วยนะรองรับ สี่จี
สี่จี ห้าจี ได้เลยฮะ
อ่ะรองรับได้หมดเลยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีโทรทันมีไฟฉายด้วยนะขอบคุณแม่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมครับ
ลูกแม่ ลาไปแล้วนะสวัสดีค่ะต้องรีบไปโทรให้แม่แม่เอาสีฟ้าใช่ไหมแม่
สวัสดีครับ